สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่ากราบขอโทษเศรษฐาแจงปมถูกโซเชียลจับผิด ขี้โมโหโยนปากกาจะระวังตัวมากขึ้น เนื้อหาใจความนะครับที่พรรคเพื่อไทยในเศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรี เศรษฐาได้ตอบคำถามกรณีที่มีกระแสโซเชียลมีเดียจับผิดว่าดูแล้วนายเศรษฐาเนี่ยเป็นคนขี้โมโห จากกรณีงานสัมมนาเมื่อวันที่ 2 กันยายนนะครับ เศรษฐาอธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่าอย่าใช้คำว่าจับผิดเลยครับถ้าหากภาพที่ออกมามันอาจจะบ่งบอกถึงความไม่พอใจผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่การไม่พอใจนะครับเพียงแค่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีหลายประเด็นผมก็เลยรีบจดเพราะว่าจะต้องตอบคำถามเขาไม่ได้เป็นเรื่องการทำงานหรอกครับเขียนไปแล้วหมึกหมดผมก็บอกว่าหมึกหมดผมไม่ได้ขว้างนะครับผมวางไว้บนโต๊ะเฉยๆเท่านั้นเอง แต่เข้าใจแล้วครับว่าการเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ต่อจากนี้ไปก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าภาพที่ออกไปอาจจะทำให้คนที่ดูเข้าใจผิดได้ต้องกราบขอโทษนะครับแล้วก็จะระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะครับ